และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปูปูปู
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่ห้า บอลลูนลมร้อน
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน ปูปูอรุณสวัสดิ์ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
สคูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
ได้ดูน้องสัตว์แล้ว
ว้าวว้าวว้าวฮ่าฮ่า ฮะ ว้าว
ว้าวมีไดโนเสาร์
อะไรนะ ไม่ใช่อะนั่นน่ะบอลลูนไดโนเสาร์ต่างหากเล่า
ว้าวเท่ชะมัดเลย
เอ๊ะบอลลูนเหรอฉันชอบนะมันถือเป็นกิจกรรมการบินที่ต้องใช้ทักษะทางเทคนิคนะ
อ๋อจริงสิคุณครูแซนดี้อีกเดี๋ยวพวกเราจะได้ล่องบอลลูนลมร้อนใช่ไหมฮะ
อืมใช่จ้ะบ๊อบบี้ข้างหน้าก็ถึงงานนิทรรศการบอลลูนแล้วล่ะจ้า
อ๋อ
เราถึงเขตจัดงานแล้วสคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนจ้าเตรียมตัวลงรถนะจ้า
ครับคุณครูแซนดี้ เย่เย่เราถึงแล้ว ว้าวว้าวว้าว
ค่อยๆเดินจ้าไม่ต้องรีบ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ ว้าว
ว้าว
นั่นบอลลูนบอลลูนลมร้อนบอลลูนลมร้อนพวกเรามาแล้ว
บอลลูนลมร้อน
ว้าว ว้าว
มาดูนั่นบอลลูนยักษ์
อืมเฮ้ยเย้ย
ว้าว อ่าบอลลูนไดโนเสาร์บอลลูนไดโนเสาร์ ว้าวฉันอยากนั่งบอลลูนไดโนเสาร์ สวัสดีครับพี่ชายพวกเราอยากนั่งบอลลูนนะฮะ
<laughs> ดูท่าเด็กทุกคนจะอยากนั่งบอลลูนกันนะ แต่ว่าทางเราจะไม่แนะนำให้เด็กเล็กขึ้นนั่งบอลลูนนะซิ <laughs> แต่ว่าเราดูจากนิทรรศการภาพแบบจำลองทำความเข้าใจซะก่อน จากนั้นค่อยสัมผัสระบบเสมือนจริง เล่นกับบอลลูนลมร้อนได้แล้ว
อ๋อ
บอลลูนลมร้อนมีถุงลมตะกร้าและสุดท้ายหัวเผาเชื้อเพลิง อ่าฮะ
เอ๊ะพี่ชายฮะห่วงดึงนั่นน่ะเอาไว้ใช้ทำอะไรเหรอ
ห่วงดึงนี้เป็นอุปกรณ์จุดไฟในบอลลูนจ้ะ
โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
ว้าว
เราไปดูทางนั้นกัน ฮึบ โอ้ โอ้
ว้าว
เฮ้ย yes โอ้
เออ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้
ลอยขึ้นฟ้าแล้ว
ลอยขึ้นฟ้าแล้ว ว้าว
ฮะ ตื่นเต้นดีจังมาเล่นกันอีกทีมั้ย
มาสิ ฮะ ใช่ดูนั่นสิบอลลูนลมร้อนไดโนเสาร์น่ะ ถึงการบินจำลองจะสนุกอะนะแต่ถ้าได้นั่งบอลลูนของจริงลอยกลางฟ้าแล้วก็
เออต้องเท่มากแน่
ทุกอย่างเรียบร้อย หามือฉันสกปรกแฮะไปล้างหน่อยดีกว่า
เฮ้ย ว้าว ใช่เราไปดูกันหน่อยมะ
เออ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย บอบบี้ เราทำแบบนี้จะดีเหรอ
ฮะ
ฮะ
โอ้ นี่ใคร พวกเราแค่เข้าไปดูนะ แวบเดียวก็ออกมาแล้วนะ
แต่คุณครูบอกว่าพวกเราจะขึ้นบอลลูนเองโดยไม่มีผู้ใหญ่ไม่ได้นะ
ปะโถเอ้ยก็บอกแล้วว่าดูแค่แวบเดียวใครเร็วหน่อยสิ
รู้แล้วบ่นจริงๆ ไอ้โยไอ้โยไอ้โย
เอ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นนะ
พี่ชายฮะห่วงดึงนั่นน่ะเอาไว้ใช้ทำอะไรเหรอ
ห่วงดึงนี้เป็นอุปกรณ์จุดไฟในบอลลูนจ้ะ
อ๋อใช่เมื่อกี้ที่นายดึงเป็นอุปกรณ์จุดไฟบอลลูนไอ้โอ้ยก้นของฉัน ฮะเฮ้ยบอลลูนลอยขึ้นท้องฟ้าแล้ว
คุณครูแซน
ครูแซนดี้
คุณครูแซนดี้
อ๋อ ทำไมในบอลลูนไม่มีนักบินล่ะ
ฮะ บอลลูนของฉันทำไมลอยขึ้นฟ้าได้อะเฮ้ยไม่นะไม่นะบอลลูนของฉันอย่าไปนะอย่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ชายฮะขอโทษฮะพวกเราไม่ระวังปล่อยบอลลูนขึ้นฟ้าเองอะ
พวกเราต้องรีบทำให้มันหยุดลอยบอลลูนที่ไร้คนขับจะชนอาคารสูง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ พวกเราต้องหาทางนำมันกลับมา
และในตอนนี้พวกเราจะต้องเรียก
ปูปู
กดเรียกปูปู
ฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูบอลลูนที่ไร้คนขับลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว
เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สี่ตัวถังพร้อมใช้เครื่องบินรางนาโน GOGOBUS ปูปูบินรางดาว
บอลลูนลมร้อนไร้คนขับอาจก่อเหตุอันตรายได้เมื่อกู้ภัยที่สูงเราควรเลือกโหมดเครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ แย่แล้ว บอลลูนลอยไปทางโหยงเซิงพลาซ่า มีหวังได้วุ่นวายแน่เลย กัปตันปูปู กู้ภัยด่วนจีปูนปูน
ถูซ้ายสามที ถูขวาสามที ถูถูหลายๆที ถูซ้ายสามที ถูขวาสามที ถูถูมันเข้าไปหืม เย้ย เย้ยช่ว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 ยด้วยเย้ย เย้ยเฮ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 ้ยอันตรายจริงๆอ่ะเอ้ยบนบอลลูนไม่มีคนนี่
ฮะ แย่แล้ว เอ้ย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนกน้อย ฮ่าฮ่า ฮะ อะเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ แย่แล้วบอลลูนฉีกขาดแล้ว คราวนี้ลอยเปะปะแน่อันตรายกว่าเดิมอีกปูนปูน
ว้าววิวตรงเนี้ยสวยสะบัดจริงๆ
ฉันอยากอยู่บนบอลลูนตลอดชีวิตเลย
อืม อือหือ เอ๋บอลลูนนั่นเป็นอะไรวะ นั่นทำไมบอลลูนนั่นไม่มีคนขับล่ะ ไม่นะมันจะชนแล้วเฮ้ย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 
ฮะ แย่แล้วอีกแค่สิบเมตรมันก็จะเข้าชนบอลลูนอีกฝั่งแล้วต้องรีบลงมือปฏิบัติการ
ไม่นะ
มือช่วยเหลือกัปตัน ตะขอบินยักษ์ยิงได้ โชคดีจังที่ป้องกันอุบัติเหตุทางอากาศได้ปูนปูน
สุดยอดเลยกัปตันปูปูเก่งมากเลย
บ๊อบบี้ คาย ครูเข้าใจนะว่าพวกเธออยากนั่งบอลลูนลมร้อน แต่ว่า บอลลูนลมร้อนต้องมีนักบินควบคุม จับเล่นตามใจไม่ได้นะ
เด็กๆจ๊ะอย่าเพิ่งเศร้าวันหน้าถ้าเป็นนักบินพวกเธอจะได้ขับบอลลูนทุกวันล่องไปที่ที่อยากไปไง
พวก พวกเราไม่อยากบินอีกแล้วฮะ
<laughs> สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้
เด็กๆรู้ไหมว่า บอลลูนลมร้อนช่วยพาเราท่องเที่ยวบนฟ้าได้ แต่ก่อนโดยสารเราต้องมั่นใจในความปลอดภัย
คุณครูแซนดี้ครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับ ปูนปูน
เราต้องเช็คสภาพอากาศก่อนจะบิน ตรวจเช็คสภาพร่างกายของตัวเอง ขณะขับขี่ทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ไม่แตะอุปกรณ์ต่างๆจ้ะ
เข้าใจแล้ว ขณะที่โดยสารบอลลูนต้องทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะปูนปูน
อืม วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้า ลาก่อนนะจ้าเด็กๆ
ลาก่อนนะจ๊ะทุกคน ลาก่อนนะทุกคน ตอนที่หก พ่อฉันเป็นวิศวกร
เด็กๆจ้า วันนี้คุณพ่อของแครี่น่ะจะพาพวกเราเที่ยวสวนสนุกจ้า
คุณพ่อของแครี่เป็นวิศวกรในสวนสนุก ปูนปูน
ว้าว ว้าว เจ๋งเป้ง
เจ๋งแป้ง
แฮร์รี่ พ่อของเธอสร้างสวนสนุกเหรอ เอิมแต่ว่าพ่อฉันยุ่งตลอดเลย
พ่อไปทำงานนะ
พ่อคะเล่านิทานให้หน่อยได้ไหม
แครี่ไว้พ่อค่อยเล่นด้วยนะ พ่อรับปากหนูวันนี้จะเล่นให้สะใจเลย
อืม
<laughs>
ครั้งนี้หนูก็ได้เล่นสนุกกับพ่อแล้วนะ
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัย ปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถได้จ้า
ทราบแล้วครับคุณครูแซนดี้
<laughs> ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
ว้าว เราสวนสนุกแล้ว
คุณพ่อแครี่
คุณครูแซนดี้
พ่อฉันเองพ่อคะพ่อคะ
ว้าวลูกรักของพ่อ <laughs> สวัสดีเด็กๆที่น่ารัก
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อแครี่ขอบคุณที่สละเวลาพาเราเที่ยวนะคะ
<laughs> ด้วยความยินดีมาตะลุยกันเลย
โอ้ ว้าวโดบี้โดบี้ตรงนั้นมีโดนัทวงใหญ่ด้วยล่ะ
แป๋วแคนดี้นั่นมันชิงช้าสวรรค์
<laughs> เด็กๆนั่นคือชิงช้าสวรรค์แห่งความหวังว่ากันว่าถ้าใครนั่งและอธิษฐานจะสมความปรารถนาจะ
ว้าวผมอยากขึ้นไปอธิษฐานบนชิงช้าขอให้มีขนมอร่อยๆเยอะๆและฟันไม่ผุด้วย
พ่อคะ พ่อคะ
หืม
พวกเราไปเล่นปราสาทเจ้าหญิงกันเถอะ
เออก็ได้ก็ได้ฮะ ฮัลโหล เออ
ฮะ
เอออืม เออเออโอเคเข้าใจแล้ว เออคุณครูแซนดี้เด็กๆทุกคนผมต้องไปช่วยแก้ไขสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้เด็กๆสนุกกันได้อย่างเต็มที่
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อแครี่งานสำคัญกว่า
อืมพ่อคะ
เฮ้ยแครี่เดี๋ยวพ่อกลับมาจ้ะอืม
ก็ได้ค่ะพ่องั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เด็กๆจ้าเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายคุณพ่อแครี่
แครี่แครี่เป็นอะไรไหมจ๊ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คุณครูแซนดี้หนูไม่เป็นไร
ไฮคุณครูแซนดี้
เอ๊ะ พ่อหนูเหรอ
อืม
พ่อคะเมื่อไหร่พ่อจะกลับมาคะ
อืม แครี่เด็กดีพ่อมีติดปัญหาเรื่องงานอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะแครี่พวกเราเล่นกันต่อครั้งหน้านะ
ฮะ อ๋อครั้งหน้าอีกแล้วเหรอ
แฮร์รี่ พวกเราจะเล่นเป็นเพื่อนเธอเองนะ มาเล่นด้วยกันนะ
เออฉันจะไปหาพ่อฉัน
อืมถ้างั้นพวกเราไปหาคุณพ่อแครี่ด้วยกันดีไหมจ๊ะ
ฮะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
แต่ว่าพวกเราจะได้แค่มองไกลๆไม่กวนคุณพ่อแครี่ที่ทำงานนะจ๊ะ
ทราบแล้วค่ะ พ่อคะพ่ออยู่ที่ไหนอ่ะ
พ่อคะพ่อคะ
ฮะ
มีอะไรลูกรัก
พ่อคะพ่อคะหนูอยากนั่งชิงช้าสวรรค์
ได้สิงั้นไปกันเลย
เย้
ฮะ ชิงช้าสวรรค์แห่งความหวัง
ชิงช้าสวรรค์แห่งความหวังว่ากันว่าถ้าใครนั่งและอธิษฐานจะสมความปรารถนาจ้ะ
ฉันอยากนั่งชิงช้าบ้างเพื่อได้ทำความปรารถนาของพ่อให้เป็นจริง
อ๋อเดินอ้อมไปก็ถึงแล้วล่ะครับ
พ่อคะพ่ออยู่ไหนพ่อคะ
สนุกไหม <laughs>
พ่อคะพ่อคะ ชิงช้าสวรรค์ฉันเชื่อใจเธอรีบบันดาลความปรารถนาให้ฉันเถอะ
ซ่อมเสร็จแล้วเด็กๆเล่นให้สนุกนะ
ฮะ เออ
อาวิศวกร
ว้าวพ่อฉันเอง
ไปปรับระบบชิงช้าหน่อยทางนั้นน่ะอืมได้เลยไปดูกัน
ชิงช้าสวรรค์บันดาลความปรารถนาแล้วพ่อคะพ่อคะ
เฮ้ย อืม
นี่คืองานของพ่อฉันเองแหละ
อืม อืม
นำพาความสุขให้เด็กๆ
อืม อืม
เย้
ที่แท้พ่อฉันก็เก่งมากสุดยอดเลยค่ะพ่อเก่งที่สุดเทพรีเลยพ่อพ่อเก่งจังเลย เออสร้อยคอ
เยอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขัดข้อง ขัดข้อง
ฮะรีบตัดไฟฟ้าเร็วฮะเอ้ยเอ้ย ฮะเฮ้ย ฮะ พ่อแครี่แย่แล้ว ฮะพ่อแครี่ฉันจะเช็คระบบชิงช้าอืม จากการวิเคราะห์มีสิ่งแปลกปลอมในสวิตช์ต้านทานไฟเลยไม่เข้าตัวต้านทาน สองขั้วเชื่อมตรงแหล่งจ่ายไฟ ฮะต้องกำจัดสิ่งแปลกปลอมก่อน อีกสิบนาทีชิงช้าจะเร็วขึ้นต้องหาทางเอาสิ่งแปลกปลอมออก
คุณพ่อแครี่
คุณครูแซนดี้ คุณครูแซนดี้ดูนั่นสิ
แครี่อยู่บนชิงช้า
สายไฟหลักของชิงช้าผิดพลาดไม่อาจให้อุปกรณ์ทำงานได้
ทุกคนมีอันตรายกดเรียกปูปู
ฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูเครื่องเล่นในสวนสนุกเกิดเหตุขัดข้องต้องการความช่วยเหลือ
เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องบินรางนาโน GOGOBUS ปูปูบินรางได้
ชิงช้าสวรรค์ขัดข้องคนติดอยู่กลางอากาศเราควรเลือกโหมด เครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปูแครี่กับนักท่องเที่ยวติดอยู่ข้างบนชิงช้าสวรรค์นั่นจ้ะ
คุณครูแซนดี้ผมจัดการเองกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
อ๋อ
ขอทุกท่านโปรดระวังผมจะพาทุกท่านลงมาทีละคน
พ่อคะ ฮะกัปตันปูปูนี่เอง
โปรดอยู่ในความสงบไม่ต้องแตกตื่น กัปตันปูปูมาช่วยแล้ว ปูนปูน
ระบบความเร็วของชิงช้าสวรรค์ล้มเหลว
แครี่
อ๋อ
พวกเราลงไปเถอะปูนปูน ฮะ เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน
ฮะ
ฮะคุณพ่อแครี่
ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ
คุณพ่อแครี่ครับ
ฮะ ปูปู
คุณพ่อแครี่อยากให้ผมช่วยไหมครับ
อืมปูปู มีทางทำให้ฟันเฟืองหยุดชั่วคราวไหม
ไม่ต้องห่วงผมจัดการเองปูนปูน
รบกวนด้วยนะปูปู
มือช่วยเหลือกัปตัน
คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้
พ่อคะ ที่แท้พ่อก็เหมือนปูปูที่คอยปกป้องความปลอดภัยให้กับทุกคน พ่อเก่งที่สุดเลย พ่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่ สู้ๆนะคะพ่อคะสู้ๆ
อืม เฮ้ย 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 ฮะ
ฮะ สำเร็จแล้ว
นี่มัน สร้อยของแครี่นี่
คุณพ่อแครี่พวกเรารีบไปรับแครี่ลงมาเถอะครับ
ฮะ อืม แครี่ แครี่
พ่อคะพ่อคะ
แครี่ พ่อกับปูปูมารับลูกแล้วนะแครี่พ่อขอโทษพ่อมาช้าไปพวกเราลงไปเถอะอืม
พ่อคะ เออ
อ๋อ
แครี่ไม่เป็นไรครูก็โล่งอกแล้ว
พ่อรับปากลูก ต่อไปจะอยู่กับแครี่ลูกรักให้มากๆ
เออ พ่อคะหนูรักพ่อ
อืม
สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
เด็กๆรู้ไหมว่าบางครั้งแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำงานยุ่งมากเราต้องเข้าใจและก็สนับสนุนนะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ครับเราจะสนับสนุนพวกท่านยังไงครับ
เริ่มจากทักทายพวกท่าน แล้วยื่นน้ำให้พวกท่านสักแก้ว และไม่เล่นเสียงดังรบกวนพวกท่านตอนพักผ่อนนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือผู้พิทักษ์ของเรามาเป็นนางฟ้าตัวน้อยของพวกท่านกันปูนปูน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะลาก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ลาก่อนลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งรถเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป
หัวหน้าดับเพลิง
อยู่ที่นี่
นายอำเภอไฟแรง
ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น